หมอช่วยเพื่อนผมด้วยครับหมอ
เข้ามาดิเข้ามาเลยเข้ามา
ไปเถอะ ไปเถอะ ไปเร็ว
ไปไหนแล้วกูพามาหาหมอเนี่ย
ไอ้เปียก มึงพากูมาหาคนตาบอดอะ
เอาหน้าเขาอาจจะมีเคส
กูน่ะอาจจะมีเคราะห์
หมอคือเพื่อนผมต้องถูก
โยก หรือว่าแม่เองว่าก็รู้เอามือมา เป็นหวักนิดหน่อยเอง
หมอเพื่อนกูถูกแทงมานะ
ฮะถูกแทงถูกแทงตรงไหน อ๋ออยู่นี่เองโอ้โหแน่นซะด้วยเดี๋ยวว่าลึงออกให้
เฮ้ยหมอ
อะไร
เฮ้ยดึงเลือดมันก็ไหลหมดตัวดิ
โธ่ไอ้แปะยิงถ้าวัวไม่ลึงอ่ะมีดมันไปตัดขั้วหัวใจตายจะทำยังไงดึงออก
หมอ
อะไร
ถ้าเพื่อนกูตายมึงรับผิดชอบชีวิตเพื่อนกูได้ไหม
ทุยและถ้ามึงตายมึงรับผิดชอบแทนกูได้ไหม
มึงเชื่อหมอสิวะ
ดึงออก
หมอ
อะไร
ชีวิตกูมีเพื่อนไม่กี่คนนะ
เลยซึ้ง
โอ้ไอ้ก้าวหมาเอ้ยชีวิตกูก็มีเพื่อนไม่กี่คนเหมือนกันเอาออก อะไร
แต่เพื่อนคนนี้กูรักมากนะ
กูก็รักมึง
ทุยกูก็รักมึงไม่ต่างอะไรกับมึงหรอก
กูคบกับมึงเมื่อไหร่เนี่ย
ดึงออก
หมอ
อะไร
กูอย่าเอาออกเลย
เอาออก
อย่าเอาออก
เอาออก
กูไม่ให้มึงเอาออก
กูจะเอาออก
เฮ้ย เฮ้ยดึงเข้าดึงออกอีพายมึงสองคนไปตกลงกันก่อนกูรอได้
เห็นไหมไอ้หน้าส่งจริงมึงเก่งนักมึงไปเป็นหมอมากูไปเป็นคนไข้ใช่ไหม
ไม่รู้
เห็นไหมเพื่อนมึงบอกว่าใช่เลย
มึงจะทำ
ไล่
มึงเป็นนักมวยอะดีถ้ามึงดังนะความรักมึงก็ต้องสมหวัง
ถูก
แล้วมันจะมีวันนั้นเหรอวะ
มีสิวะ
นั่น
มึงอะดีทุกอย่างแต่มึงขาดอย่างเดียว
อะไรวะ
มึงจะขาดบุคลิก
อ๋อ
ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า conductor
เฮ้ย character
นั่นแหละมึงเห็นไหมนักมวยที่มีชื่อเสียงอะ สักทั้งตัวเลยเห็นไหมสักตั้งแต่แขนพันมานี่สักรอบเอวอย่างนี้สักนี่สักตัวอะไรรู้พันขาผ่านเง่าตูดออกหลังกะโหลกโผล่หน้ามีชื่อเสียงพ่อแม่สบาย มึงอยากจะสักไหมล่ะ กูรู้จักอาจารย์ดีๆหลายคนเว้ย
จริงเหรอพี่สิทธิ์
จริงสิวะ เมื่อก่อนหนุ่มๆเนี่ยพี่สักลิงลมนะเว้ย ใครเตะพี่ล้มนะไม่เป็นไรแต่อย่าซ้ำนะถ้าซ้ำพี่ลุกขึ้นมาพังงาด
ไหนกูดูลิงลมมึงหน่อยดิ
มึงมองไม่เห็นหรอกกูสักน้ำมัน
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเว้ยเขาสักตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว โอ้โหเมื่อสมัยวัยรุ่นน่ะก็นักเลง
ไอ้สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก จะมีก็มีอยู่แผลเดียวในที่ไหล่เนี่ย
โดนอะไรปะ
เมาตกรถเมล์แถแต่ ไหล่ฉีกเย็บ5 เข็มร้องยังหมา
ไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
ได้ถามเขาไหมว่าเราได้ค่าตัวเท่าไหร่
แต่เรามีฉากบู๊ฉากเก็บตัว น่าจะได้เยอะ
น้องสองคนถึงคิวแล้ว น้อง มึงอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ งี้ ก็คือเดี๋ยวเองเล่นเป็นจิโก้สองคน แล้วก็มีเรื่องกัน
ครับ
จิโก้หนึ่งตบจิโก้สอง จิโก้สองหันมาทำหน้าเครียดแค้นแล้วเดี๋ยวพี่คัดพอแค่นี้ก่อน ก็คือเดี๋ยวจะถ่ายไปคัดไป
ครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
โอเคพร้อมทีมงานพร้อมครับ
พร้อมครับ
Action Cut มันยังไม่ได้ว่ะหน้ามึงมันไม่เจ็บว่ะเขาตบมันเนี้ยเนี่ยมึงต้องหันมาเนี่ยมึงต้องเจ็บแล้วต้องแค้นแล้ว
ผมกลับครับเดี๋ยวผมเคลียร์เองครับ มึงต้องเล่นให้ดีนะเว้ย เล่นง่ายๆแบบเทคเดียวผ่านมึงเข้าใจหรือเปล่ามันไม่เหน็ดเหนื่อยอะไรนักหนาถ้าตั้งใจเล่นเนี่ยเดี๋ยวก็รับตังค์แล้วเล่นออกมาจากข้างในใช้พลังหน่อยพลังหน่อยเข้าใจไหม
เข้าใจ
ผู้กำกับครับ
ครับ
ผมว่าเราซ้อมให้มันดูสักเที่ยวดีกว่าครับ
อ่ะลองทำให้มันดู
โอ้โหเป็นไงเฮ้ย ปากสั่นเลยนี่คือนักแสดง นี่เขาไม่ได้เจ็บนะเนี่ยเขาแสดงออกมาจากใจมึงเล่นออกมาจากใจแล้วเมื่อไหร่ก็ดีมึงตั้งใจเล่นไปอย่างเดียวเนี่ยกูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย มึงดู เป็นไงโอ้ตาแดงตาแดงตาแดงเว้ยนี่แหละเฮ้ยมึงดูเอาไว้เลย กูอยากจะเก่งแบบนี้
เหรอ
มึงเข้าใจไหม
เข้าใจ
ทำไมมึงเข้าใจยากจังวะกูเล่นดูอีกเที่ยวเดียวนะมึงดู โอ้ย
เหงื่อไหล
ตบทำไม
เดี๋ยว
มึงจะซ้อมอะไรนักหนามึงจะลองอะไรนักหนา
ผมเห็นผู้กำกับแกล้งเจ็บเหมือนอะ
กูไม่ได้แกล้งกูเจ็บจริง มึงอะไรเนี่ยไป เลิกกอง
มารับตังค์ครับ
200 200
เฮ้ยทำไมได้ตอนนี้วะ
ไหนมึงบอกว่างานนี้เราจะรวยไง
ทำไมได้แค่200ล่ะครับ
ก็ระบบมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าระบบเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่ตัดอ้อยดีกว่า
ไม่พอใจนะไปตัดอ้อยเด
อ้าว คุณพูดอย่างเงี้ยคุณกำลังจะสูญเสียอะไรไปหนึ่งอย่างคุณรู้ไหม
อะไร
ผมระดับซุปเปอร์สตาร์ จะว่าแต่หนังไทยเลยหนังฮอลลีวูดกูก็เล่นได้ ไอ้เคมึงบอกบทมาเดี๋ยวจะเล่นให้แม่งดู
ดีใจ ดีใจมาก ดีใจที่สุด ดีใจสุดขีด เสียใจ เสียใจมาก เสียใจที่สุด เสียใจสุดขีด โกรธ
เฮ้ย
โกรธมาก
อย่าทำอย่างนี้
โกรธที่สุด
มันไม่ถูก
โกรธสุดขีด
จะบ้าหรือไง
โกรธลูกชายเป็นตุ๊ด
ไอ้เป็นทำเหี้ยอะไร เฮ้ยพร้อมแล้วครับอาจารย์ กลัวไปได้แค่เข็มจะบ้ากันหรือไง ไอ้พวกโง่ ของดีๆกัน พามาให้แม่งไม่เอา พวกมึง จอยปลาซิว
ใครโทรมาวะ
เฮ้ยของกำลังขึ้นเลยโทรตอนนี้เดี๋ยวครูก็ออกหมดหรอก
ฮัลโหล โรงเรียนเลิกแล้วยังไม่กลับอีกเหรอ
หนูยังไม่อยากกลับมันมีธุระ
ธุระอะไรนักหนา รีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลยอย่าให้มีน้ำโหเท่านี้นะแขกเยอะ เด็กสมัยเนี่ยมันช่างไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย เสียแรงที่รัก เสียแรงที่เลี้ยง โตขึ้นมาก็ปีกกล้าขาแข็ง เถียงคำไม่ตกฟาก เดี๋ยวมึงดูนะมันต้องโทรมาอีกอีลูกคนนี้ลีลามันเยอะ
ไอ้ตอม มึงปิดโทรศัพท์ให้อาจารย์หน่อย
นั่นไงพูดไม่ขาดคำมันโทรมาแล้วเห็นไหม
อุ้ยอาจารย์ผมว่าอาจารย์คุยกับลูกก่อนดีกว่าไหมครับ
ไม่ต้องมีบลูทูธแล้ว
โถ่เหี้ยสึกทันสมัย
ฮ่าคราวนี้คล่องมือละ ฮัลโหล มึงทำไมไม่กลับบ้าน วันๆเอาแต่เที่ยวแต่เที่ยว กลับมานะกูจะเอาเข็มแทงมึงให้ตายเลย
โอ้ยกูจะตายก่อนลูกมึงอีก
ห้ามเลยนะ ห้ามเอาเข็มกูไปสักให้แฟนมึงเป็นเด็ดขาดเลยนะ ไม่รู้แม่งเป็นโรคเอดส์มั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถึงก็เป็นเอดส์เลยเหรอเนี่ย
อะไรนะ นี่มึงเอาเข็มกูไปสักให้แฟนมึงแล้วเหรอเนี่ย
อีลูกทรพี มึงบ้าหรือเปล่าของก็มาหากินของพ่อแม่เอาไปให้ผู้ชายสัก
พอเลยนะต่อไปนี้มึงไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าเลยนะ
ขนาดไม่เห็นหน้ากูยังเจ็บขนาดนี้
พ่อ เอาไงเนี่ยตกลงจะให้กลับหรือไม่ให้กลับ
โอ้ยเด็กเว้นมึงกลับมาทำไมเนี่ยฮะมึงกลับมาตอนเนี้ยกูก็ตายเลยชิบหายไปเอาไปเลย
มึงกลับมาแล้วเหรอเนี่ยไม่พ่อตีซะเลยมึงทำตัวอย่างนี้ได้ไง ทำอย่างนี้ได้ยังไง
เจ็บนะพ่อ
ก็จะถึงได้ตีเนี่ย
พ่อหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่หยุดไม่ใช่แม่
ถ้าพ่อไม่หยุดนะหนูจะแฉว่าพ่อเป็นคนลวงโลกวิชาอะไรพ่อก็ไม่มีสักอย่าง หลอกไอ้พวกคนโง่เป็นวัน
พูดทั้งหมดเปลือกเลยนะไปออกไปก่อน ออกไปเลยไปไปตายที่ไหนก็ไป ลูกเลว มาสักต่อเลย
มึงยังจะสักอีกเหรอฮะ มึงสักอะไรข้างหลังกูเนี่ยมึงหายางลบมาลบออกเลยนะ
นึกว่าเห็นแกหน้าฉันเถอะ
หน้ามึงไม่รู้ละแต่หลังกูนี่เละหมดแม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
เดี๋ยวจะเอาพเนียดต่อหลัง
พอเลยมาเนี่ยหลังกูนี่แดงเป็นแกงพะแนงแล้วมึงเลิกสักให้ใครเลยให้กูเห็นนะ มึงปิดร้านไปเลย